ก่อนหน้านี้นะครับดีเจพุฒ พุฒิชัยนะครับกับจุ๋ย วรัทยาครับเจอดราม่าสนั่นโซเชียลเลยนะครับหลังจากตอบคำถามของมดดำคชาภากลางรายการนะครับว่าไปงานแตงโมไหมทางด้านของจุ๋ยเองนะครับได้ตอบกลับนะครับบอกไม่ได้ไปเพราะว่าจุ๋ยเองเนี่ยไม่ได้ร่วมงานกับน้องไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่แสดงความเสียใจด้วยวิธีอื่นนะครับส่วนทางพุฒเองก็นั่งเงียบไม่ได้ตอบอะไรนะครับก็แค่พยักหน้าเท่านั้นล่าสุดทั้งสองคนนะครับได้ชี้แจงผ่านทางไลฟ์สดนะครับบอกว่าที่ไม่ได้ไปงานแตงโมเนี่ยเพราะว่าจุ๋ยเองกำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนของการมีลูก ทำให้เกิดนะครับคือถ้าเกิดไปเนี่ยมันอาจจะมีการเสี่ยงของการติดโควิดได้เพราะว่าต้องเจอคนหมู่มากส่วนพุฒนั้นนะฮะติดถ่ายละครนะครับไม่สามารถไปได้ แต่ก็มีการแสดงความเสียใจในทางอื่นแล้วพร้อมกับวอนขอชาวเน็ตนะครับในเรื่องของคอมเมนต์เพราะมันกระทบกระเทือนจิตใจของทั้งคู่ครับ
มีประเด็นดราม่าจากที่เราไปออกรายการแฉ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พี่มดดำได้โยนคำถามก่อนที่จะออกเบรกโฆษณาเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาแบบสั้นๆมาก
พี่มดดำก็เลยบอกถามว่าจุ๋ยจะไปงานศพหรือเปล่า ด้วยความสัตย์จริงและด้วยความจริงที่จุ๋ยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราพูดไปตามความเป็นจริงอะค่ะแต่ว่าจุ๋ยไม่ได้อธิบายขยายความอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆของท้ายรายการที่พี่มดดำจะปิดเบรกแล้ว แล้วโยนมาให้กับแขกรับเชิญ ที่กำลังนั่งรอเพื่อจะเข้ารายการในช่วงนั้นจุ๋ยก็ตอบพี่มดดำไปว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจุ๋ยไม่ได้ทำงานร่วมกับน้องจุ๋ยคงไม่ได้ไปแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจเป็นวิธีการอื่น ตั้งแต่จุ๋ยได้ทราบข่าวน้องโมว่าน้องโมเสียชีวิตแล้วจริงๆจุ๋ยตกใจมาก แล้วก็เป็นคนในวงการที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้ว่าด้วยภาระหน้าที่ในความบริบทของการเป็นนักแสดงด้วยกัน แล้วจุ๋ยไม่ได้ร่วมงานกับน้องทั้งเรื่องเป็นจริง ๆ จังๆ แต่จุ๋ยก็มีความรู้สึกว่าจุ๋ยเสียใจเหลือเกินกับการจากไปของน้อง ก็ลงทันทีในสตอรี่ว่าแบบเสียใจด้วยอย่างมากๆ รู้สึกเศร้ามากๆกับข่าวนี้ ในวันที่ 26 นะคะ จุ๋ยก็ลงไปเลยว่าจุ๋ยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องโม จุ๋ยทราบว่าพุฒอะเล่นกับน้องโม แต่ว่าจุ๋ยก็เข้าใจว่าเดี๋ยวพี่มดดำอาจจะถามพุฒแล้วก็จุ๋ยก็ให้พุฒตอบในเชิงของพุฒแต่ว่าในเหตุการณ์วันนั้นน่ะพี่มดดำก็ต้องตัดจบ
คือมันเป็นช่วงเวลาแบบสั้นมากเลยครับทุกคนครับคือมันเป็นช่วงที่พี่มดดำอ่ะกำลังจะส่งออกเบรกแล้วแล้วก็คำถามที่พี่มดดำถามเนี่ยคือก็ไม่ได้ถามพุฒต่อซึ่งพุฒได้พร้อมที่จะตอบอยู่แล้วว่าไปหรือไม่ไปไม่ไปเพราะว่าเหตุผลอะไรแต่เนื่องด้วยทางรายการเนี่ยคือตัดออกเบรกไปแล้วคนก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยเราสองคนเนี่ยกลายเป็นคู่สามีภรรยาที่โหตอบออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ จุ๋ยเชื่อว่าน้องคงไม่อยากให้การตายหรือการสูญเสียของน้อง มาเป็นเรื่องราวแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งจุ๋ยเชื่อว่าน้องรับรู้ได้ว่าเราสองคนเสียใจมากๆ ครั้งนี้ถึงมันจะทำให้จุ๋ยเสียใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ ตกใจแต่จุ๋ยพยายามไม่โมโหไม่โกรธ ไม่เคืองกับข้อความใดๆ จุ๋ยขอ อภัยให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธอโหสิกรรมให้หมดทุกอย่างนะคะขอให้ตรงนี้เป็นอภัยทานแล้วก็ไม่อยากให้ห่วงกรรมหรือเศษกรรมที่มันเกิดมาจากการทำร้ายจิตใจกันพูดไม่จริงต่อกันส่อเสียดต่อกันใช้วาจาที่ไม่เป็นมิตรต่อกันนะคะก็จุ๋ยอโหสิกรรมให้ทุกคน
ในวันที่เรารู้ว่าพี่แตงโมเนี่ยนะครับตกเรือแล้วยังหาไม่เจอเนี่ยคือวันนั้นถ่ายละครยังคุยกับพี่ๆยังคุยกับจุ๋ยยังคุยกับทุกคนอยู่เลยว่าขอให้เจอขอให้มีปาฏิหาริย์เราก็เสียใจเรา เป็นเพื่อนร่วมงานกันเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรา กับจุ๋ย เสียใจมากๆ กับการจากไปของพี่แตงโมคือในวันที่ทราบข่าวปุ๊บนะครับพุฒก็ลงเป็น IG Story เหมือนกันนะครับก็คือภาพนี้นะครับบอกว่าหลับให้สบายนะพี่โมมีคนเข้ามา ว่าเราเยอะมากเลยครับว่าเอ้ยทำไมพุฒถึงไม่ไป งานศพพี่โมตัวพุฒเองมีภารกิจมีภาระหน้าที่มี ละครที่จะต้องถ่ายมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องรับผิดชอบก็เลยไม่ได้ไปนะครับอันนี้ขอหยิบยกบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับอย่างเช่นที่บอกว่า เดี๋ยววันไหนถึงคิวงานศพของพวกคุณฉันจะรอดูว่าจะมีคนไปร่วมงานไหม นะครับหรือ ไปตายซะหรือรอตายมั่งจะนั่งหัวเราะคือผมว่าตอนนี้ประเด็น มันกลายเป็นแบบไปไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยอยากจะขอร้องทุกๆคนนะครับที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเสพข่าวจากทางไหนก็แล้วแต่หรือว่าตัวศิลปินดาราท่านไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อยากให้มีสติกันนิดนึง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ